بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะมาพูดคุยกันต่อกับเรื่องราวของการเรียนรู้ทำความเข้าใจกับ บทบัญญัติกับกฎเกณฑ์ของอิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาให้กับเรานะครับพี่น้องฮะวันนี้เรามาถึงการเรียนรู้เรื่องราวของ โครงสร้างของอีมาน ครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปในเรื่องของโครงสร้างของอิสลามว่าอิสลามเป็นอย่างไรยังไงนะฮะแล้วก็อยากจะทบทวนให้พี่น้องได้รู้ความแตกต่างข้อแตกต่างระหว่างอิสลามกับอีมาน บางคนได้ยินว่าฉันเป็นมุสลิมแล้วได้ยินว่าต้องมีอีมานต้องมีอิสลามอิสลามกับอีมานเนี่ยต่างกันอย่างไรให้เราเข้าใจง่ายๆนะฮะพี่น้องในครั้งก่อนที่เราได้พูดคุยกันไป <coughs> เราได้มีการเรียนรู้เรื่องราวของ รุ่กุ่นอิสลามและเราก็ได้เรียนรู้ไปเรื่องการกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์เรื่องการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ เราจะเข้าใจได้ว่า โครงสร้างของ อิสลามเนี่ย ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติ หมายความว่าสิ่งที่เรามองเห็นได้ ส่วนเวลามาถึงเรื่องของการอีหม่านเนี่ยโครงสร้างของอีหม่านจะอยู่ในส่วนของสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือสิ่งที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นสองอันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการกล่าวทั้งสองประการทั้งอีหม่านทั้งอิสลามเนี่ยความหมายจะต่างกันไปอีหม่านจะเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่อยู่ ในใจแล้วก็อิสลามก็จะอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติแต่ถ้าหากว่ามีการกล่าวคำเดียวหมายความว่าถ้าหากว่าการกล่าวอีหม่านจะครอบคลุมถึงคำว่าอิสลามด้วยแต่ถ้าหากว่ามีการกล่าวถึงอิสลามก็จะครอบคลุมถึงคำว่าอีหม่านด้วยเพราะว่าในหลายๆหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงอีหม่าน แล้วท่านนบีก็กล่าวถึงเรื่องของการปฏิบัติด้วยบ่งบอกให้เรารู้ว่าอีหม่านเนี่ยไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ในใจอย่างเดียวแต่คือสิ่งที่มีการปฏิบัติสอดคล้องเข้ามาท่านนบีได้บอกว่า อัลอีมานบิดอุนวะซับอูนชุอบะห์บางงานบอกบิดอุนวะซิตตูนอีมานมี60กว่าแขนงหรือ70กว่าแขนง อัฟฎอลุฮากอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อีมานที่มีความประเสริฐที่สุดคือการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัดนาฮา อิมาตะตุลอาซาอานิตตอรีกแล้วก็สิ่งที่อีมานที่น้อยที่สุดก็คือการขจัด ขวากหนามออกจากเส้นทางคือการที่เราเห็นไม้ขวางทางอยู่เห็นขวากหนามขวางทางแล้วเราก็เอามันออกจากเส้นทางที่คนเดินเส้นทางที่รถวิ่ง นี่คืออีหม่านที่ท่านนบีได้บอกนะหมายความว่าการปฏิบัติด้วยกับการปฏิบัติการเอาขวากหนามออกจากเส้นทางเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอีหม่านแล้วท่านนบีก็บอกว่าวัลฮายาชุอบะตุนมินัลอีมานและความอายก็เป็นแขนงหนึ่งจากอีหม่าน นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีการครอบคลุมถึงอีกสิ่งหนึ่งแต่พอเวลาที่เราคุยแยกความหมายกันในเรื่องของอิสลามกับอีหม่านเนี่ยผู้คนจะแรกเริ่มในการเข้ามาเนี่ยเราเรียกว่ารับอิสลาม รู้จักอันอิสลามรู้จักการปฏิบัติและจะค่อยๆเพิ่มพูนอีหม่านขึ้นไปเรื่อยๆด้วยกับการสร้างความเข้าใจเดี๋ยวเราจะได้คุยกันถึงการเพิ่มพูนอีหม่านเนี่ยว่าเราเพิ่มพูนอีหม่านในแง่มุมต่างๆในการปฏิบัติของเราหมายความว่าการปฏิบัติบางครั้งเนี่ยการละหมาดคนสองคนยืนละหมาดข้างกันอิหม่ามคนเดียวกันเสร็จพร้อมกันเริ่มพร้อมกันแต่ผลบุญได้ต่างกันซึ่งข้อแตกต่างตรงนี้ก็คือข้อแตกต่างในเรื่องของการมีอีหม่าน นะ อีหม่าน คือ ความเชื่อ นะอีหม่านคือการมีความมั่นใจ อีหม่านคือการนอบน้อมนะแต่ในหลักการของศาสนาเนี่ยบรรดานักวิชาการได้ให้คำนิยามว่าของอีหม่านเนี่ยมีหลากหลายความเข้าใจและในความคำนิยามที่ให้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็คือกอลุนบิลลิซาน วะอติกาดุนบินญะนานวะอามัลุนบิลอัรกานยะซีดุบิตตาอะห์วะยังกุสบิลอิสยาน อีหม่านคือการมีคำพูดด้วยกับวาจา วะอติกาดบินญะนานและการมีหลักความเชื่อด้วยกับ หัวใจ วะอามัลุนบิลอัรกานและการมีการปฏิบัติด้วยกับ เรือนร่างด้วยกับร่างกายหมายความว่าการพูดวาจา การมีอีหม่านด้วยกับหัวใจแล้วก็การปฏิบัติด้วยกับร่างกายเพราะฉะนั้นอีหม่านครอบคลุมทั้ง3สิ่งเลยทั้งคำพูดทั้งการ เข้าใจและการศรัทธาแล้วก็การปฏิบัติด้วยกับเรือนร่างยะซีดุบิตตาอะห์วะยังกุสบิลอิสยานอีหม่านจะเพิ่มพูนด้วยกับการ เชื่อฟัง ปฏิบัติตามวะยังกุสบิลอิสยานแล้วก็จะ ลดลงด้วยกับ การฝ่าฝืนนะเพราะนั้นอีหม่านเลย มีโครงสร้างของอีหม่านที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ว่าไลซันบิรอันตุวัลลูวุจูฮะกุมกิบะลัลมัชริกวัลมักริบ วะลากินนัลบิรมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรวัลมะลาอิกะติวัลกิตาบิวันนบี ยังไม่ถือว่าเป็นความดีนะ ในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะผินหน้าไปทางมัชริกวัลมักริบทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกวะลากินนัลบิรมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรวัลมะลาอิกะติวัลกิตาบิวันนบีแต่ว่าความดีนั่นก็คือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดานบี อันนี้คือกฎเกณฑ์ของโครงสร้างของอีหม่านทั้ง5ข้อ และในอายะห์ของในซูเราะห์กอมัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวกฎเกณฑ์ข้อที่6ว่าอินนากุลละชัยอินคอลักนาฮุบิกอดัร แท้จริงเราเนี่ยในทุกๆสิ่งเราได้สร้างทุกสิ่งมาด้วยกับการกำหนด ในหะดีษญิบรีล ตอนที่ญิบรีลมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึง อีมาน ว่าอีมานเนี่ยคืออะไรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบไปว่าอันตุมินะบิลลาห์ วะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ การที่เจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์และศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการความดีความชั่วว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนี่คือกฎเกณฑ์ของ อีมานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้และที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบกับญิบรีล มาถึงตอนนี้เราได้เข้าใจแล้วว่าการอีมานในหะดีษญิบรีลคือโครงสร้างทั้ง6ประการเวลาที่เราถูกถามว่ารุกนอีมานมีกี่ประการเราก็จะตอบว่ามี6ประการการอีมานต่ออัลลอฮ์อีมานต่อบรรดามาลาอิกะฮ์อีมานต่อบรรดาคัมภีร์อีมานต่อบรรดารอซูลอีมานต่อวันกิยามะห์แล้วก็อีมานต่อการกำหนดสภาวะการความดีความชั่วว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ทีนี้ความเข้าใจในรุกนประการแรก นะฮะโครงสร้างแรกคือการอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องฮะ ความเข้าใจในการอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่เรามีหลักการยึดมั่นอย่างแน่วแน่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงมี ยึดมั่นอย่างแน่วแน่เลยว่าอัลลอฮ์ทรงมีและมีหลักการศรัทธาอย่างแน่วแน่ด้วยกับการเป็นรูบูบียะห์ของอัลลอฮ์ การเป็น พระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารูบูบียะห์หมายถึงการที่เรารู้จักว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้สร้าง เป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพเป็นผู้บริหารกิจการต่างๆในโลกดุนยาและการอีมานถึงอูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการอิบาดะห์ของเราที่เราจะต้องทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วการอีมานในเรื่องของนามชื่อของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษแล้วการอีมานต่อซิฟัตอีกเช่นกันเหมือนกันนะซิฟัตของอัลลอฮ์ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวบอกกับเราไว้ในอัลกุรอานและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ในหะดีษ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ศรัทธาด้วยกับสิ่งนี้เนี่ย ด้วยกับการมีความยึดมั่น มีอีหม่านว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงมีอีหม่านต่อรุบูบียะห์อีหม่านต่ออูลูฮียะห์อีหม่านต่ออัสมาและซิฟัตของอัลลอฮ์ใครที่ศรัทธาแบบนี้เขาคือมุมินที่แท้จริง นะ ทีนี้เรามาดูการ อธิบายในเรื่องของการอีหม่านต่างๆที่เราได้มีการให้เราได้รู้อีหม่านว่าอัลลอฮ์ทรงมี การอีหม่านว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้บริหารจัดการการอีหม่านว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการที่เราจะทำการเคารพสักการะการอีหม่านต่ออัสมา นามชื่อแล้วก็ซิฟัตคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการแรกเลย การอีหม่านว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีการมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย มีหลักฐานทั้งทางด้าน สติปัญญา และหลักฐานทั้งทางด้าน ธรรมชาติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง อันนี้ ยังไม่รวมหลักฐานทางบทบัญญัติทางชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาเรามาดูว่าหลักฐานทางด้านของ ฟิตเราะห์ทางด้านของธรรมชาติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้กับเรามาเนี่ยบ่งบอกถึงการมีของพระองค์พี่น้องฮะ เราจะเห็นว่า ทุก สิ่งถูกสร้างทุกสิ่งเนี่ย ธรรมชาติ จะ ให้เขาได้มีความ คิดหรือว่ามีความต้องการไปยังผู้สร้าง หมายความว่าทุกคนจะมีความคิดว่า เขามีขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นผู้ที่ สร้างเราขึ้นมา โดยที่ยังไม่ต้องมีการ เรียนรู้ยังไม่ต้องมีการคิดใคร่ครวญอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเวลามนุษย์ที่เกิดมามีสติสัมปชัญญะบรรลุนิติภาวะเนี่ยเขาก็จะต้องคิดขึ้นว่า ใครเป็นผู้ที่สร้างเขามานะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่ามามินเมาลูดอิลลายูละดุอะลัลฟิตเราะห์ ไม่ว่าเด็กคนไหนก็ตามเขาก็จะต้อง เกิดขึ้นมา บนพื้นฐานธรรมชาติ หมายความธรรมชาติในการสร้างของอัลลอฮ์ ธรรมชาติในการรู้ว่าจะต้องมีผู้สร้าง ฟะอับวาฮุยูฮาวิดานิฮิเอายูนัสซิรานิฮิเอายูมัจญิซานิฮิแต่ว่าพ่อแม่ของเด็กนั่นแหละ ที่เป็นผู้ที่ยูฮาวิดานิฮิบอกว่าเขาเป็นยิว บอกว่ายูนัสซิรานิฮิบอกว่าเขาเป็นนาซอรอบอกว่าเขาเป็นพวก บูชาไฟ นี่คือบ่งบอกให้เรารู้ถึงว่าธรรมชาติของมนุษย์ เกิดขึ้นมามนุษย์ในฟิตเราะห์ในธรรมชาติที่อัลลอฮ์สร้างเนี่ย จะต้อง รู้ว่ามีผู้ที่สร้าง ส่วนหลักฐานทางสติปัญญา นะ ที่บ่งบอกถึงการมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพราะ สิ่งถูกสร้างทั้งหมดไม่ว่าสิ่งปัจจุบันหรือว่าสิ่งก่อนหน้านี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้อง มีผู้สร้าง มีสิ่งที่ สร้างขึ้นมานะเพราะฉะนั้น ไม่มีสิ่งใดที่สามารถที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาได้ และไม่มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ คนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างตัวเองขึ้นมาเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถที่จะ สร้างตัวมันเองขึ้นมาได้ก่อนที่จะมีก็จะเป็นการไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่มีเนี่ยเขาจะเป็นสิ่งที่ สร้างให้มีขึ้นมาได้อย่างไร นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน โองการของพระองค์นะให้เราได้เห็นถึง หลักฐานทางด้านสติปัญญา ยังมีอยู่ในหลายๆอายะนะและหนึ่งในนั้นคืออายะในซูเราะห์ตูรที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า อัมคุลิกูมินฆอยริชัยอินอัมฮุมุลคอลิกูน พวกเขาทั้งหลายเนี่ยถูกสร้างมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยเหรอ อัมฮุมุลคอลิกูนหรือว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็น ผู้สร้าง คือเขาถูกสร้างมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยหรือว่าเขาเป็นผู้ที่สร้าง อันนี้คือสิ่งที่อายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้มนุษย์ได้รู้จักการใคร่ครวญถึงผู้ที่สร้างนะ เพราะฉะนั้น จาก ความเข้าใจทางด้านสติปัญญาความเข้าใจในเรื่องของ สิ่งถูกสร้างในโครงสร้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยนะได้มี ชาวอาหรับ ชนบทบ้านนอกเนี่ยนะ เขาถูกถามว่าบิมาอารัฟตะร็อบบักเขาบอกว่า มีคนถามเขาว่าแล้วเจ้าจะรู้จักผู้อภิบาลของเจ้าได้ไงคือจะรู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไงชายคนนี้บอกว่า มูลของอูฐเนี่ยมันบ่งบอกให้เรารู้ว่ามีอูฐจริง ร่องรอยการเดินเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่ามีการเดินจริง นะ เพราะฉะนั้น ฟากฟ้าที่มันสูงตระหง่าน พื้นดินที่มันกว้างใหญ่ไพศาลท้องทะเลที่มันมีคลื่นที่ยิ่งใหญ่ อาลาตะดุลลุอะลัสซะมีอินบะซีรจะไม่บ่งบอกถึง อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นดอกหรือ อันนี้เป็นสติปัญญาของอาหรับบ้านนอกคนหนึ่งที่สร้างความเข้าใจให้รู้ว่า จะต้องมีผู้สร้างนะ ประการต่อมาประการที่สอง ก็คือการอีหม่านต่อประการที่หนึ่งก็คือการอีหม่านว่าอัลลอฮฺตะอาลามีประการที่สองที่เราจะคุยกันก็คือการอีหม่านว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยพระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง นะเป็นผู้บริหารจัดการเป็นผู้ประทานริสกีประทานปัจจัยยังชีพ เพราะว่า อัลลอฮ์ เพียงองค์เดียวไม่มีใครที่มามีส่วนร่วมในสิ่งนี้นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์มีอำนาจพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ บริหารจัดการไม่มีผู้สร้างอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีผู้มีอำนาจอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีผู้ที่บริหารกิจการต่างๆในโลกดุนยาอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอะลาละฮุลคัลกุวัลอัมร พึงทราบให้รู้เถิดว่า สำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นในเรื่องของการสร้าง และการสั่งใช้การวางบทบัญญัติ เพราะฉะนั้น คนคนหนึ่งเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นคนที่มีเตาฮีดจนกว่าเขาจะได้ยอมรับถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเป็นผู้อภิบาลแห่งทุกๆสิ่ง ยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ ให้ริซกีเป็นผู้ บริหารกิจการต่างๆพระองค์ทรงเป็นพระองค์เป็นผู้ให้ตายพระองค์เป็นผู้ที่ให้ประโยชน์เป็นผู้ที่ให้มีโทษพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตอบรับดุอาแต่เพียงผู้เดียว นะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่ากุลมัยยัรซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎิอัมมัยยัมลิกุสซัมอะวัลอับศารวะมัยยุคริจุลฮัยยะมินัลมัยยิตวะยุคริจุลมัยยิตมินัลฮัย วะมัยยุดับบิรุลอัมรฟะซะยะกูลูนัลลอฮ์ ฟะกุลอะฟะลาตัตตะกูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่ามายรซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎใครเป็นผู้ที่ให้ริซกีกับพวกเจ้า จากทางฟากฟ้าและก็พื้นดิน อัมมัยยัมลิกุสซัมอะวัลอับซาร หรือว่าใครกันที่เป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในเรื่องของการได้ยินในเรื่องของการเห็นวะมัยยุคริจุลฮัยยะมินัลมัยยิตแล้วใครกันที่เป็นผู้ที่ให้เป็นผู้ที่ให้ตายวะยุคริจุลมัยยิตมินัลฮัยและเป็นผู้ที่ ให้ ตายหลังจากที่มีชีวิตขึ้นมาว่ามัยยุดับบิรุลอัมรและใครกันที่เป็นผู้ที่ให้มีการ บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆทั้งหมด ฟะซะยะกูลูนัลลอฮ์พวกเขาทั้งหลายก็จะพากันบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไงหมายความว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละเวลาที่มีคนไปถามกับเขาว่า ใครเป็นคนให้ริสกีพวกเจ้าใครเป็นคนประทานน้ำฝนลงมาจากฟากฟ้าใครเป็นคนที่ มีอำนาจในเรื่องของการได้ยินในเรื่องของการเห็นใครเป็นผู้ที่ให้มีชีวิตหลังจากที่ได้มีการตายใครเป็นผู้ที่ให้ตายหลังจากที่ได้มีชีวิตใครกันที่เป็นผู้ที่บริหารเรื่องราวต่างๆทั้งหมดบรรดาผู้มุชริกีนก็จะบอกว่าฟะซะยะกูลูนัลลอฮ์พวกมันก็จะบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไง ฟะกุลอะฟะลาตัตตะกูนอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกกับท่านนบีให้บอกกับพวกเขาไปว่าดังนั้นเจ้าก็จงบอกกับพวกเขาไปว่าอัฟลาตัตตะกูนทำไมพวกเจ้าทั้งหลายไม่คิดจะมีการยำเกรงกันเลยเหรอ ซาลิกุมุลลอฮุร็อบบุกุมละฮุลมุลกดังกล่าวนี้แหละคืออัลลอฮฺตะอาลาผู้อภิบาลของพวกเจ้า ละฮุลมุลกสำหรับพระองค์นั้นมีกรรมสิทธิ์มีอำนาจ วัลลซีนะตะดอูนะมินดูนิฮิมายัมลิกูนะมินกิตมีรและบรรดาผู้ที่ได้มีการเรียกร้องถึงสิ่งอื่น นะ นอกจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มายัมลิกูนะมินกิตมีรเขาก็ไม่สามารถที่จะมีกรรมสิทธิ์ ในสิ่งใดได้แม้กระทั่งกิตมีรนะในตรงกลางอินทผลัมเยื่อตรงกลางอินทผลัมเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของรุบูบียะห์ ดังในอายะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราข้างต้นบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าพวกมุชริกีนไม่ขัด เลย ว่าเวลาท่านนบีได้บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างมันบอกว่านะอัมเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ถามว่าใครสร้างพวกเจ้ามามันบอกว่า อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครให้ริสกีบอกว่าอัลเลาะห์ใครสร้างชั้นฟ้าแผ่นดินมันบอกว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ซาลิกุมุลลอฮุร็อบบุกุมละฮุลมุลก ดังกล่าวนี้แหละนะ ผู้อภิบาลของพวกเจ้าสำหรับพระองค์นั้นพระองค์ทรงมีอำนาจ วัลลซีนะตะดอูนะมินดูนิฮิมายัมลิกูนะมินกิตมีรและบรรดาผู้ที่ได้ ขอเรียกร้องต่อสิ่งอื่นนอกจากพระองค์เนี่ยเขาไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะฮะกับเรื่องราวของการอีหม่านต่ออูลูฮียะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ไปไว้เพียงแค่นี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน